มาอีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ Management Trainee ของ True Next Gen เปิดรับ MT 2 สายคือสายของ Business และก็ Tech ต่างกันยังไงพี่ลัก MT สายของ Business รับคนที่จบอะไรมาก็สมัครได้ ประสบการณ์ทำงานไม่เกิน 0-3 ปี แปลว่าจบใหม่ก็สมัครได้ และรวมไปถึงคนที่ทำงานมาแล้วไม่เกิน 3 ปีก็สมัครได้เช่นเดียวกัน ส่วนใครที่บอกว่าพี่ลักปีหน้าจะเป็นปีที่ 4 แล้ว ปีนี้เป็นปีสุดท้ายที่เราจะ all in ได้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมรีบไปสมัครซะ ในขณะที่อีกสายหนึ่งคือสายของ Tech Tech จะต้องจบเกี่ยวกับเรื่องของตัวสายของวิศวะ และรวมไปถึงเกี่ยวกับ IT ซึ่งเขาจะให้เราส่ง portfolio ไปกับเขาด้วย ซึ่งนะคะ MT ทั้งสองที่นี้วางการจ่ายอยู่ที่ 50K บวกบวก เพราะฉะนั้นพี่ลักจะบอกว่าจบใหม่อยากจะมีรายได้สูงพลาดไม่ได้กับ MT ที่นี่ การคัดเลือกพูดถึงการคัดเลือกกันบ้างกับพี่ลักมีการคัดเลือกอะไรบ้าง การคัดเลือกของ True Next Gen ด่านแรกคือการที่เขาจะให้เราสอบ ข้อสอบของที่นี่ใช้ข้อสอบของตัว Fiztech Genesis ซึ่งจะบอกว่าข้อสอบที่นี่มีให้เวลาให้ข้อสอบทั้งหมด 96 ข้อ โดยใช้เวลาอยู่ที่ 60 นาที ซึ่งตกข้อหนึ่งข้อละไม่ถึง 1 นาทีด้วยซ้ำแปลว่าอะไร คนส่วนใหญ่ตกม้าตายตั้งแต่รอบสอบนะ True Next Gen คนส่วนใหญ่ตกม้าตายตั้งแต่รอบสอบ ใครจะฝึกเองไปฝึกจากแบบฝึกชุดใหม่ที่เป็นชุด 130 ข้อได้เลย เอาไปฝึกตรงนั้นได้เลย ในขณะที่ถ้าผ่านจะไปไหนต่อพี่ลักถ้าผ่านตั้งแต่รอบปลายปี 2024 ที่ผ่านมาที่นี่ให้ทำ pre assignment case แปลว่าอะไร เขาจะให้เราทำ assignment case เป็นการวิเคราะห์เคสเดี่ยว การวิเคราะห์เคสเดี่ยว จะแยกคนมีของกับไม่มีของออกจากกันได้ชัดเจน แปลว่าตัวเราต้องมีlogic ในการคิดวิเคราะห์แยกแยะแก้ไขในตัวเราเองที่ดีพอสมควร จะทำยังไงให้การนำส่งของเรามันแตกต่างจากเพื่อนแล้วไอเดียของเรามัน work และใช้ได้ เพราะฉะนั้นประเด็นก็คือว่าเราต้องไป present งานกับผู้บริหารด้วย ซึ่งรอบที่ผ่านมารอบปลายปีคนที่มาฟังในรอบแรกคือ C level เพราะฉะนั้นไม่แน่ใจว่ารอบนี้จะเอา director มาฟังหรือจะเอา C level มาฟัง แต่ใด ๆ ก็ตามเมื่อกรรมการเป็นผู้บริหาร นอกจาก logic ในการนำส่งแล้วมันมีเทคนิคในการนำส่งที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นใครจะไปนี่คือด่านแรกที่เราจะเจอ หลังจากนั้นคุณจะได้ไปสู่รอบที่เป็นการ boot camp boot camp คือการทำงานกลุ่ม ซึ่งนะคะเขาจะมีนะคะโจทย์ให้เราแล้วก็จับกลุ่ม ซึ่งเวลาทำงานนะคะ ต้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่าการมีภาวะผู้นำในการทำงานทีมและรวมไปถึงเทคนิคในการวิเคราะห์ คุณต้องมีสิ่งเหล่านี้ และท้ายที่สุดคือการ Final Interview กับผู้บริหารระดับสูง เช่น CEO COO ซึ่งพี่จะบอกก่อนว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เขาเปิดรับวันนี้วันที่ 2 มีนาคม แปลว่า process ทั้งหมดน่าจะเริ่ม process กันที่ประมาณเดือนเมษาพฤษภา เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเข้า MT ช่วง High Season พลาดที่นี่ไม่ได้ ที่นี่วางการจ่ายที่สูงพอสมควรและเป็น MT ที่กลุ่มทั้งหมด 18 ปีสัญญาเป็นสัญญาประจำแล้วที่นี่พิเศษก็คือว่าถ้าเขายังไม่เปลี่ยนอะไรนะ ทุก 6 เดือนที่นี่มีการปรับเงินเดือนเพิ่มให้ 10%นะ ถือว่าสูงมากๆ แปลว่าจบโครงการเราจะมี 60-70K เป็นฐานเงินเดือนเป็นเรื่องปกติเลยนะ เพราะฉะนั้นจบใหม่รายได้สูงที่นี่แนะนำมากๆ ซึ่งอัตราการสำเร็จเขารับประมาณไหนพี่ลักรับกี่คนส่วนใหญ่แล้วปกติ MT ที่เป็นโครงการใหญ่แบบนี้ จะรับอยู่ที่ต่อปีเนี่ยไม่เกินรุ่นละ 30 คนไม่เกินนี้นะ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับว่ารอบสุดท้ายมีใครผ่านบ้าง ปกติแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 20 จนถึง 30 คน เพราะฉะนั้นโอกาสจะเป็นของคนที่พร้อมใครที่คิดจะ all in อยาก up skill กับที่นี่ แนะนำให้เรียนเป็น 7 day exclusive เท่านั้น เพราะว่าจะมีการฝึก ทั้งเรื่องการทำทุกข้อสอบ และการฝึกเรื่องการวิเคราะห์เคสที่มากกว่า 5 day เพราะฉะนั้นใครจะไปนะปรึกษาได้ฟรีค่ะ ปรึกษาที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเราส่วนใครจะสมัครคลาสเรียน วันนี้วันที่2นะวันนี้วันที่ 2 มีนาคมวันที่ 3 จะเป็นวันนี้วันที่ 3 มีนาคม วันที่ 3 จะเป็นวันสุดท้าย ที่จะมีการจัด Special Price สำหรับ 7 Day ใครจะไปพลาดไม่ได้ Special Price จะ end อยู่ที่เที่ยงคืนนี้เพราะฉะนั้นปรึกษาอื่นใดค่ะ ปรึกษาได้ฟรีโอกาสจะเป็นของคนที่พร้อม วันนี้ขอบคุณทุกคนและสวัสดีค่ะ